นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ 10 รถยนต์มือสองน่าเล่น ราคาไม่เกิน 200,000 บาท วันนี้ทาง Car of No มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถมือสองราคาไม่เกิน 200,000 บาทมาฝากเพื่อนๆครับ แค่เห็นราคาก็อาจตกใจเลยละครับ เพราะราคาถูกมาก ส่วนความคุ้มค่าไม่ต้องพูดถึง เพราะคุ้มค่ามากๆ แน่นอน ว่าบางท่านอาจมองหารถยนต์ที่ไว้ใช้งานสักรุ่น แต่งบไม่ถึงเท่ามือหนึ่ง แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปครับ เพราะรถมือสองราคาไม่ถึง 200,000 นั้น น่าเล่น น่าจับจอง ก็มีอยู่ในโลกนี้เหมือนกัน แต่จะเป็นรุ่นไหนบ้าง เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ 1. Toyota Corolla ปี 2003 สำหรับ Toyota Corolla เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยากแนะนำอย่างมาก เพราะเป็นรุ่นยอดนิยม และมักจะเห็นกันบนท้องถนน โดยรุ่นนี้มักจะนิยมถูกนำมาดัดแปลงเป็นรถแท็กซี่ รับส่งผู้โดยสาร เพราะมีราคาที่ค่อนข้างถูกและมีคุณภาพ แถมยังเป็นรถตลาดที่เราสามารถหาศูนย์ซ่อมและอะไหล่ได้โดยง่าย ส่วนการออกแบบไม่ต้องพูดถึง เพราะยังถือว่ามีรูปทรงที่ทันสมัย ไม่คลาสสิกมากนัก ถ้าใครอยากได้รถคุณภาพดีเน้นใช้งาน และเป็นเจ้าของได้ในราคาที่สุดคุ้ม Toyota Corolla รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่อยากแนะนำเลยครับ 2. Toyota Vios ปี 2003 อีกรุ่นของค่าย Toyota ที่อยากแนะนำเลยก็คือ Toyota Vios ปี 2003 รถยนต์รุ่นนี้ว่ากันว่าเป็นรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีของ Toyota กันเลยทีเดียว การออกแบบภายนอกเป็นไฟ multi-reflector กระจังหน้าสีดำพร้อมขอบโครเมียม และโลโก้ Toyota ส่วนภายในออกแบบเบาะให้ดูเป็นสี two-tone สีดำเทา กระจกมองข้างแบบปรับมือ ถ้าหากรถยนต์มีปัญหาเมื่อไหร่ก็หมดห่วง เพราะรุ่น Toyota Vios รุ่นนี้สามารถหาซื้ออะไหล่รถยนต์ได้ง่าย ส่วนค่าซ่อมรถก็ถือว่าไม่แพงอีกด้วยครับ 3. Nissan March ปี 2011 Nissan March เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีความโดดเด่นในเรื่องของรูปทรงกระทัดรัด หาพื้นที่จอดรถได้ง่าย และประหยัดน้ำมันเป็นเลิศ มาพร้อมกับราคาสุดคุ้มอย่างมาก มาพร้อมเครื่องยนต์ 3 สูบขนาด 1,200 เป็นระบบเกียร์ CVT ที่ทำให้ความรู้สึกนุ่มนวลเวลาเปลี่ยนเกียร์ เป็นรถยนต์อีโคคาร์มือ 2 รุ่นหนึ่งที่อยากแนะนำอย่างมากเลยครับ 4. Honda Accord ปี 1995 Honda Accord ปี 1995 มือ 2 รุ่นนี้ เป็นรุ่นที่ 5 ของ Accord เป็นรุ่นที่มีการพัฒนาขยายขนาดรถยนต์ เครื่องยนต์ และเพิ่มออปชั่น รวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆ เข้าไปเป็นจำนวนมาก อีกทั้งการออกแบบที่ออกมาหรูหรากว่ารุ่นโคโรนาทำให้รถยนต์รุ่นนี้ เป็นรถที่น่าจับจองอย่างมากในช่วงนั้น โดยรุ่นท็อป VTIS จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ เครื่องยนต์ 2,156 ซีซี หัวฉีด วาล์วแปรผัน 143 แรงม้า ประกอบจากญี่ปุ่น ภายในเป็นเบาะนั่งหุ้มหนังสีครีม เบาะคนขับปรับไฟฟ้า และมีถุงลมนิรภัยคนขับเพิ่มความปลอดภัย ส่วนจุดเด่นคือ จะได้ซันรูฟด้านบนมาด้วย และระบบเครื่องปรับอากาศอัตโนมัติ 5. นิสสันซันนี่ ปี 2004 สำหรับรุ่นนิสสันซันนี่ปี 2004 นี้ นับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเล่นอย่างมาก เมื่อก่อนนั้น รุ่นนี้จะถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ออกแบบมาได้ดูดีพอสมควร ภายนอกดูราบเรียบ และมีภายในที่สวยหรู ที่มาพร้อมกับขอบลายน้ำตาลตัดกับสีเบาะอย่างชัดเจน ส่วนภายในไม่ต้องพูดถึง เพราะในความเป็นนิสสันซันนี่มักจะมาพร้อมกับการออกแบบภายในที่กว้างหรูหรา ให้มีความรู้สึกที่นั่งสบาย และไม่แออัดมากจนเกินไป หากเพื่อนๆที่ชื่นชอบรถที่อาจจะไม่ได้ดูเก่ามากนัก ราบเรียบ กว้างขวาง ภายในหรูหรา ในราคาไม่ถึงแสน ก็ต้องขอแนะนำรุ่นนี้เลยครับ 6. Honda City ปี 2002 Honda City ปี 2002 กับความนิยมของคนรุ่นใหม่ ถือว่ายังเป็นรถมือสองที่นิยมอย่างมากในกลุ่มวัยรุ่น เพราะด้วยราคามือสองที่ราคาถูก นักศึกษาจึงมักนำรถยนต์คันนี้ไว้ใช้ขับไปเรียน แถมยังเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความทนทานอย่างมาก ส่วนเครื่องยนต์ที่มีมาก็ให้ถือว่ามีความแข็งแรงได้เลย โดยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ถ้าเป็นรุ่นในรุ่น VTI จะได้เครื่องยนต์ VTEC 115 แรงม้า ส่วนรุ่นอื่นจะเป็น Hyper 105 แรงม้า ส่วนออปชั่นก็ให้มาเพียงต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ถ้าเพื่อนๆมีงบไม่เกินแสน รถยนต์รุ่น Honda City ปี 2002 นี้ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเล่นเลยทีเดียวแล้วครับ 7. Honda Civic ปี 2001 อีกรถยนต์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็คือรุ่นนี้เลย Honda Civic โดยรถมือสองรุ่นนี้น่าเล่นจะเป็นปีประมาณ 2001 โดยราคาที่ไม่เกินแสน ทำให้ประหยัดงบได้พอสมควรเลย ส่วนวัสดุในตัวรถยนต์ของ Honda Civic ปี 2001 ก็ถือว่าค่อนข้างดี มีความแข็งแรงทนทาน เรื่องศูนย์ซ่อมและเรื่องอะไหล่ก็ไม่ต้องกังวล เพราะหาซื้อได้ง่ายและมีขายทั่วไป 8. Ford Focus ปี 2007 Ford Focus ปี 2007 รถยนต์มือสองน่าเล่นสไตล์สปอร์ตของ Ford ที่มีราคาไม่เกินแสน ก็จะดูเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นี่แหละครับ โดยเป็นรุ่นหนึ่งที่มีการออกแบบที่ดูไม่เหมือนเก่าเลยแม้แต่น้อย ข้อดีของ Ford Focus รุ่นนี้ก็คือใช้วัสดุที่มีคุณภาพแข็งแรง ช่วงล่างค่อนข้างดี และมีความโดดเด่นเรื่องของความคล่องตัวครับ 9. BMW Series 3 ปี 1997 รถยนต์มือสองสุดหรูน่าเล่นที่ราคาไม่ถึงแสนอีกรุ่นที่อยากแนะนำเลยก็คือ BMW Series 3 ปี 1997 ครับ ด้วยการออกแบบภายนอกที่มีลักษณะโดดเด่นกว่ารถตลาดทั่วไป จึงทำให้รถยนต์รุ่นนี้ดูน่าสนใจมากเลยทีเดียว สำหรับความโดดเด่นของแบรนด์ BMW รุ่นนี้ คือผู้ขับจะสามารถสัมผัสได้ถึงสมรรถนะและการขับขี่ที่ดี ได้ความสวยในแบบคลาสสิก หากเพื่อนๆชอบสไตล์หรูหรารถมือ 2 BMW Series 3 ปี 1997 รุ่นนี้ เชื่อว่าตอบโจทย์เพื่อนๆได้อย่างดีเลยเลยครับ 10. Suzuki Caribbean ปี 1993 รถมือสองน่าเล่นราคาไม่ถึงแสน รุ่นสุดท้ายที่อยากแนะนำเลยก็คือ Suzuki Caribbean 1993 เป็นรถ Suzuki Jeep ไซส์เล็กที่มาพร้อมกับความคล่องตัว และทรหดอดทนอย่างมาก เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ชื่นชอบลุยเข้าป่า เข้าเขา ชื่นชอบการขับแบบแนวผจญภัย โดยสามารถเป็นเจ้าของได้ในงบจำกัดไม่ถึงแสน บอกเลยว่าคุ้มมากสำหรับ Suzuki Caribbean ปี 1993 รุ่นนี้ ต่อให้เพื่อนๆจะเดินทางไปที่ไหน พื้นที่ยากมากน้อยเพียงใด ก็สามารถผ่านไปได้อย่างสบาย หากกำลังมองหารถออฟโรด 4x4 สักคัน รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเล่นเหมือนกันนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 รถยนต์มือ 2 ที่น่าเล่น ในราคาไม่เกิน 200,000 บาท